นี่คือการบันทึกประสบการณ์การภาวนาเคี่ยวกรำจิต ในค่ำคืนวันพุธที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นับตั้งแต่ต้นปี หกเจ็ด ก็ได้ภาวนาเคี่ยวกรำจิต และได้มีโอกาสไปเข้าคอร์สกรรมฐาน ปฏิบัติภาวนาอย่างจริงจังและเข้มข้น ในช่วงที่ผ่านมา และนับตั้งแต่ออกมาจากคอร์สกรรมฐาน ที่บ้านของข้าพเจ้า ก่อนหน้านั้นไม่เคยได้ภาวนาสองชั่วโมงต่อเนื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งชั่วโมง แต่ช่วงระยะหลัง เริ่มภาวนาสองชั่วโมงต่อเนื่อง วันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว ที่บ้านนับเป็นวันที่สี่แล้วในการภาวนาสองชั่วโมงต่อเนื่อง โดยตั้งเวลาไว้ว่า ข้าพเจ้าจะขอตั้งสัจจะ ถ้าไม่ครบสองชั่วโมง เสียงนาฬิกาไม่ดัง จะไม่ถอนภาวนา นี่คือการสร้างบารมีอย่างยิ่ง และในวันนี้เองวันพุธที่สามกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ข้าพเจ้าเพิ่งถอนภาวนามา แล้วก็ได้สวดมนต์ก่อนนอน จึงได้มาบันทึกประสบการณ์ภาวนาในวันนี้ วันนี้ทำให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ว่า ในการภาวนาวันนี้ เราจะต้องทิ้งกาย ทิ้งเวทนา ต้องทิ้งกาย ทิ้งเวทนา ไว้ข้างหลัง นาทีชั่วโมงนั้น เราต้องไม่สนใจกายเวทนาเลย และขณะที่เราภาวนา เราต้องยกกำลังจิตขึ้นเป็นมหาสติ ไม่ใช่แค่สติสัมปชัญญะ แต่ต้องยกขึ้นเป็นมหาสติ อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาได้สอนไว้ในคอร์ส เมื่อยกกำลังขึ้นเป็นมหาสติแล้วเนี่ย ข้าพเจ้าก็ได้สอนจิตว่าต้องมีขันติอย่างยิ่ง มีวิริยะอย่างยิ่ง และมีอุเบกขาอย่างยิ่ง ต้องใช้คำว่าอย่างยิ่ง อุเบกขาไม่ใช่แค่คำว่าปล่อยวาง แต่มันคือการไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหว ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดๆเลย ต้องแน่วแน่ แน่วแน่ หนักแน่น มั่นคง มีภาวะของความเป็นกลาง คือไม่หวั่นไหวจริงๆ ต้องใช้คำว่าอย่างยิ่ง อุเบกขาอย่างยิ่ง วิริยะขันติอย่างยิ่ง กำลังจิตที่ยกขึ้นเป็นมหาสติ ทุกอย่างต้องทิ้งกายเวทนา สอนจิตเลยว่า กายเวทนา ไม่ใช่เรา และเห็นกิเลส มันดิ้นทุรนทุราย ไอ้คนที่ดิ้นเนี่ยคือกิเลส มันก็ดิ้นเพราะว่ามันก็มีความเจ็บปวด เวลาก็ยังไม่หมดครบสองชั่วโมง ข้าพเจ้าก็สอนจิตในใจว่า สอนจิตเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาสอน ว่าเวทนากายเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันคือความดิ้นความทุรนทุรายของกิเลส จิตเดิมแท้ไม่ดิ้น นี่คือเป็นสภาวะของการแยกจิตออกมาจากกองสังขาร คือแยกตัวออกมาจากกาย ก็เลยได้บันทึกประสบการณ์ภาวนาในค่ำคืนนี้ เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจกับตัวเองด้วย และก็เผื่อเผื่อแผ่อยากที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วย เพราะการที่เราจะภาวนาตีลงมาที่จิต การจะดับทุกข์แก้ทุกข์ได้ก็ต้องแก้ที่จิต ทุกอย่างต้องแก้ที่จิต จะละสักกายทิฏฐิได้ก็ต้องตีลงมาที่จิต ถ้าข้ามสักกายทิฏฐิตัดสักกายทิฏฐิไม่ได้ เราต้องเริ่มจากการข้ามเวทนานี้ให้ได้ก่อน ถ้าข้ามเวทนาได้ เดี๋ยวอะไรมันก็จะดีขึ้น ก็เลยบันทึกประสบการณ์นี้ ก็ประมาณนี้เป็นประสบการณ์ที่ได้จากการภาวนาของข้าพเจ้า หลังจากที่ได้ถอนภาวนาครบสองชั่วโมงต่อเนื่องแล้ว เราก็ได้สวดมนต์ สวดมนต์อิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน แล้วก็พระคาถาชินบัญชร แล้วก็บทมหาการุณิโก แล้วก็ภาวะตุสัพพมังคลัง สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ